ก่อนอื่นจะบอกว่ามีนาครับหนูจะเก่งทุกเรื่องมันไม่ได้หรอกนะครับ วันนี้มีความแสบแบบไม่ธรรมดามาฝากอีกแล้วครับพี่ต้าเนี่ยเป็นผู้ชายจะหากิจกรรมความงามมาให้มีนาเล่นเนี่ยคงจะยากเต็มทีเลยครับวันนี้ก็เลยหากิจกรรมนี้มาให้ลูกสาวเล่นครับนั่นก็คือกิจกรรมชกมวย ขั้นตอนแรกในการฝึกซ้อมคือต้องทำกระสอบทรายให้ลูกสาวฝึกมวยไทยครับใช่ครับฟังไม่ผิดสอนมีนาฝึกมวยไทยครับและสาวสวยอย่างมีนาเนี่ยจะยอมฝึกมวยไหมมาดูกันครับว่ามีนาเนี่ยจะยอมซ้อมมวยหรือว่ายอมเล่นกระสอบทรายมากขนาดไหนครับ พี่แอดจ๋าหนูว่านะพี่แอดไม่ต้องลุ้นหรอกค่ะ อ้าวทำไมล่ะมีนา ช้างอย่างหนูที่พี่แอดรู้ไม่มีอะไรทำไม่ได้เลยค่ะเพราะต้าเนี่ยจัดมาให้ทั้งทีมันต้องเต็มที่ซะหน่อย หนูเป็นผู้หญิงนะไปหากิจกรรมความสวยความงามน่าจะดีกว่านะจะได้ดูอ่อนหวานกว่าเข้มแข็งไงลูกพี่แอดจ๋าความสวยก็มีแล้วความน่ารักก็มีอยู่มากมายใส่ความดุดันเข้าไปอีกนิดรับรองเลยค่ะว่าสาวสวยอย่างมีนาเนี่ยมีครบทุกรสชาติเลยค่ะทั้งเผ็ดร้อนและน่ารักอยู่ในตัวหนูต่อไปนะใครเป็นแฟนหนูรับรองเลยถ้าเจ้าชู้เนี่ยโดนแน่แน่ โดนอะไรมีนา โดนบอกเลิกค่ะ มีนาไม่ชอบใช้ความรุนแรงค่ะโถเอ้ย ทุกคนครับลีลามีนาไม่เบาเลยใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเธอกำลังไหว้ครูอยู่ครับทุกคนดูนะครับเป็นสาวสวยแถมไหว้ครูสวยอีกต่างหากไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ ใครสอนให้เธอไหว้ครูเนี่ยมันเนียนมากๆเลยครับ พี่ตาครับสงสัยพี่ตาต้องเปิดค่ายมวยแล้วนะครับค่ายมวยกระบอกคู่นักชกเบอร์แรกของค่ายก็คือสอมีนาขึ้นชกเมื่อไหร่รับรองเลยงานนี้เนี่ยไม่มีคำว่าแพ้แน่นอนเลยครับพี่ตาครับ เรื่องของเรื่องก่อนจะมีกระสอบทรายมันก็มีอยู่ว่าพี่ต้ากับพี่จันเนี่ยเขาคุยกันเรื่องหากิจกรรมเสริมมาให้มีนาเล่นครับ เพราะว่าสงสารน้องบางวันเล่นกะละมังไม่มีน้ำเธอเนี่ยก็ทุ่มเทสุดๆพยายามเหลือเกินจะเข้าไปนั่งในกะละมังให้ได้โดยที่ไม่ได้ดูตัวเองเลยว่าตัวเองน่ะโตขนาดไหนน้ำหนักเท่าไหร่ก็กลายเป็นความน่าเอ็นดูของเด็กมีนาเขา พี่แอดจ๋าถึงน้ำหนักหนูจะเยอะตัวโตๆแต่หนูเนี่ยไม่มีพุงนะคะ หนูหมายถึงใครมีพุง ตุลาของพี่แอดไง พอหลังจากนั้นพี่ต้าก็เอากระมังใบเดิมเพิ่มเติมมีน้ำเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเธอไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไปง่ายๆครับอ่างใบเล็กกับอ่างใบใหญ่วางในระยะที่ใกล้กันใครล่ะครับจะคิดว่าเธอจะเล่นทีเดียว2ใบวิ่งขึ้นวิ่งลงจนน่าสงสารความพยายามของเธอเนี่ยชนะเลิศเลยจริงๆครับเปลี่ยนจากความน่าสงสารเป็นความหมั่นไส้เธอก็แล้วกันครับเพราะในหัวของผมเนี่ยมองเห็นแต่ตุลาที่ไม่มีโอกาสเล่นหรือทำแบบนี้เลยถ้าตุลาเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยพี่แอดและทุกคนเนี่ยก็คงจะมีความสุขมากๆเลยแหละครับ พี่แอดบอกตุลาให้รีบๆหายนะหนูรออยู่ มีนาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในการเล่นตัวเดียวในคอกมากๆเลยครับน้องมีความสุขกับทุกกิจกรรมที่พี่ต้านำมาให้กิจกรรมที่เกิดขึ้นก็นำของใกล้ตัวนี้แหละครับมาดัดแปลงเพื่อที่ว่าจะได้ให้มีนาเนี่ยมีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นครับแน่นอนเลยครับกิจกรรมการฝึกมวยไทยเนี่ยก็สำเร็จอย่างสวยงามครับสาวสวยอย่างมีนาเนี่ยท่าทางจะชอบมากๆด้วยผมก็เลยบอกว่าเพลาๆลงบ้างก็ได้นะมีนาอย่าเป็นหญิงแกร่งตลอดเวลาเลยลูกมันเหนื่อยลองทำตัวแบบพับเพียบเรียบร้อยดูบ้างก็ได้นะครับมีนา พี่แอดพับเพียบเรียบร้อยมากเกินไปชีวิตมันก็ไม่สนุกสิคะมันไม่เร้าใจเลยอะค่ะ แม่แม่พี่พี่สามารถสนับสนุนกลุ่ม save คน save ช้างได้นะครับ เพราะว่าคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังต้องทำทันทีรอไม่ได้ หลังจากโอนแล้วช่วยแจ้งพี่จั่นกับพี่ปลาในกลุ่มด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ